Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ ระหว่างที่พี่เหน่งนะคะ หา อะไร
หาเทปพันสายไฟ
เมย์ก็เลยมานั่งรอพี่เหน่งนะคะ หาของ ก็เลยจะมา เล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการไปทำอิกซี่นะคะ
อือฮึ
ก็มีคุณป้านะคะถามเข้ามาในข้อความนะคะว่า น้องเมย์เนี่ยตัดสินใจหรือยังว่า จะไปใส่ตัวอ่อนเดือนไหนนะคะ ซึ่ง เมย์กับพี่เหน่งก็ตัดสินใจกันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บอกคุณหมอไปแล้วด้วยค่ะ ก็คือว่าคุณหมอนะคะได้นัดเมย์เนี่ยประมาณวันที่ 14 กุมภาที่จะถึงนี้นะคะ อ้าวตรงกับวันวาเลนไทน์พอดี
เออใช่เออแปลกมาก
ก็คือนัดประมาณวันที่ 14 กุมภานะคะ ให้ไป รับยาเพื่อที่จะเตรียมผนังมดลูกนะคะ ใครหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบเนาะในขั้นตอน กระบวนการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยหนึ่งก็คือ ช่วงกระตุ้น ที่ว่าจิ้มพุงนะคะ จิ้มพุงเพื่อที่จะเก็บไข่ออกมานะคะ กระบวนการนั้นก็คือเมย์กับพี่เหน่งทำเรียบร้อยไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ หลังจากเก็บไข่คัดโครโมโซมผ่านแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยเมย์มีตัวอ่อนเนี่ยแช่แข็งเก็บไว้อยู่ประมาณ 11 ตัวนะคะ ซึ่งในแต่ละครั้งเนี่ย บางคนก็เลือกใส่ครั้งละตัว บางคนก็เลือกใส่ครั้งละ2ตัวนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกแบบไหนเนาะ สมมุติว่าถ้าเมย์เลือกที่จะใส่ครั้งละ2ตัวนะคะ 11 ตัวเนี่ยเมย์ก็จะมีโอกาสในการใส่ประมาณ6ครั้งด้วยกันเนาะ มีโอกาส6ครั้งนะคะในการใส่ตัวอ่อน ซึ่ง ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เนี้ยจะเป็นการรับยาเตรียมผนังในครั้งที่1นะคะ การเตรียมผนังมดลูกเนี่ยด้วยยาที่หมอให้มานะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ2อาทิตย์ค่ะ ก็คือ ประมาณวันที่ 14 15 ไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนกุมภานะคะ จะสามารถใส่ ตัวอ่อนเนี่ย ประมาณวันที่ 2-3 มีนาประมาณนี้นะคะ จะไม่เกิน 5 มีนานะ ถ้าเลทสุด ถ้าดูจากระยะเวลาที่หมออธิบายให้ฟังนะคะ ดังนั้นก็คือจะได้ใส่ตัวอ่อนครั้งแรกนะคะ ในวันที่ประมาณไม่เกินวันที่ 5 มีนานะคะ ที่จะถึงนี้ ก็รู้สึกจะบอกว่าตื่นเต้นมาก เพราะว่าเป็นการทำ เด็กหลอดแก้วครั้งแรกของเมย์ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการใส่ครั้งที่1 ซึ่งเท่าที่เมย์ไปดูข้อมูลคุณแม่ๆที่ทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ก็จะมีหลายท่านที่ทำครั้งแรกก็ติดเลย หลายท่านที่ทำครั้งแรกไม่ติดก็มีนะคะ บางท่านไปติดรอบที่2 บางท่านก็ไปติดรอบที่4 รอบที่5 รอบที่6นะคะ ก็เมย์ก็ไม่รู้นะว่าเมย์อาจจะใส่ตัวอ่อนแล้วก็ติด ในครั้งที่เท่าไหร่นะคะ แต่ครั้งแรกนี่ก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่ ก็จะเป็นการอัปเดตนะคะ ในเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วนะคะ ในวันที่ 1-5 มีนานี้ ก็จะเริ่มใส่ตัวอ่อนเป็นครั้งแรกแล้วค่ะ ซึ่งพี่เหน่งเนี่ยก็ได้ตัดสินใจแล้วนะคะ ว่าจะใส่ครั้งแรกเนี่ย2ตัวด้วยกัน ซึ่งคุณหมอก็ถามอยู่ แต่คุณหมออ่ะเขาบอกว่าจะถามเมย์ตอนที่เตรียมผนังมดลูกด้วยยาแล้วผนังมันผ่านนะคะ คือในการเตรียมผนังเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ขนาดที่จะใส่ตัวอ่อนเข้าไปเนี่ยในเดือนเดือนนั้นนะคะ เขาก็จะเรียกว่าเตรียมผนังไม่ผ่านนะ ซึ่งก็จะต้องไปรับยาเพื่อที่จะเตรียมผนัง ในเดือนต่อไปเนาะ เราก็ต้องเตรียมให้ผ่านนะคะ ถึงจะใส่ตัวอ่อนได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เมย์ก็ทำการ <laughs> เขาเรียกว่า ปรับโภชนาการในการลดทานหวานลง แล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยที่เมย์เก็บไข่อะเมย์ก็เรียกว่าไม่กินเลยนะ พวกน้ำตาลนะคะ แต่หลังๆมาเนี่ยเมย์ก็ กินนิดนึง คลายเครียดอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ก็คือกลับมาค่อนข้างเคร่งในเรื่องของระดับน้ำตาลแล้วเนาะ เดี๋ยววันที่ 14 กุมภานี้นะคะ ก็เริ่มที่จะเตรียมผนังแล้ว แล้วก็ ต้นเดือนมีนาก็ใส่ตัวอ่อนแล้วค่ะ ก็มาลุ้นกันนะคะว่า จะติดครั้งที่เท่าไหร่ ก็จะอัปเดตประมาณนี้นะคะ ระหว่างที่รอพี่เหน่งหาของค่ะ
สวัสดีครับ <laughs> FC น่าจะตกใจว่ามันคืออะไร
เอาอะไรมา
ขอเข้าร่มก่อนนะ FC แป๊บนึง สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม ไปขอ ไม้ไผ่จากป้ามานะครับผม เป็นไม้ไผ่ที่เอาไว้ผูกตรง แล้วป้าก็เลยเก็บไปไว้ที่หลังบ้าน มีเยอะนะครับ FC พอดีว่า คือ ตอนเนี้ยผมมีหลอดไฟที่ ตั้งอยู่บนเสา ซึ่งเป็นเสาที่
ตรงนี้เหรอ
ค่อนข้างที่จะไม่สวยเอาซะเลย เนี่ยฮะ ดีไซน์ได้แบบว่าห่วยแตกมาก <laughs> หลอดไฟเนี่ยเวลาถ้าเปิดมันแบบว่าเปิดต่ำๆประมาณเนี้ย ไฟมันจะไม่ค่อยสว่างแต่ถ้าหากว่า มันยิ่งสูงยิ่งสว่างตัวเนี้ย คือเปิดดวงเดียวเนี่ยรัศมี ถึงด้านหน้าเลยนะเมย์
อืม
แล้วก็ครอบคลุมไปบริเวณรัศมี20 เมตรเลยอะนะ FC
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราแขวนต่ำๆสัก ครึ่งหนึ่งมันก็ ไม่ค่อยกว้างก็เลยได้แขวนไปแบบนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เพราะว่าเมย์บอกว่ามันไม่ค่อยสวยเลยพี่เหน่งมันเป็นเหล็กเป็นท่อน ไม่ค่อยสวยก็เลยว่าจะเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลง
ก้าวไม่ไปช่วยพี่เหน่ง
เดี๋ยวคอยดูนะครับ
เสือสาว
นี่ เดี๋ยวจะลองเอา ไม้ไผ่มา มัดดูเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับผมเบาด้วย แล้วก็อุ้ย เบาด้วยแล้วก็ สีก็เข้ากลมกลืนกับกำแพง พอดีพอดี แต่ไซส์น่าจะเล็กกว่านิดนึง แบบนี้รัศมีของ อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยว เรามัดตรงช่วงข้างบนก็ได้ ทำแบบ ง่ายๆนะ FC ห้อยไว้ที่นี่เลย นะฮะ ง่ายๆ simple simple
จะบอกว่าที่บ้านก็มีโซลาร์เซลล์นะคะ แต่ว่าบางวันเนี่ยแดดมันออกไม่ค่อยจ้า แล้วทีเนี้ยมันชอบมืด ตอนแบบประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่ง <laughs> ก็เลยคิดว่ามันต้องมีไฟที่ใช้ไฟแบบไฟบ้านนะคะ เอาไว้ให้มันสว่าง
นี่แบบนี้ FC เบาด้วยนะ ก็เดี๋ยวเอาขึ้น ปึ๊บ นี่ ปรับได้ เอา ต้องมัดกับเสา วันนี้ก็อากาศดีขึ้นนะ FC เพราะว่า ไม่หนาว เมื่อวานวันก่อนนี่หนาวหนาวเย็นเลยแหละ ฝนก็มาตกอีก ทำให้มันหนาวมาก วันนี้แดดออกหมาก็ขี้เกียจ
ก็ข้างล่าง
อีกอันนึงนะครับ อันนี้ก็ทำไปก่อนครับเดี๋ยว ผม หาอะไรมาล็อกดีๆจริงๆแล้วมันต้องเป็นแท่นเสียบ ต้องเป็นแท่นเสียบนะครับ คือไม้ไผ่ลำเนี้ยมันเป็นลำที่แบบว่า เบาๆนะครับมันเนี่ยแน่นละ แล้วก็หมุนได้ด้วยนี่ FC ดูนะฮะมีฟังก์ชันเยอะแยะ นี่หมุนได้ด้วย แล้วก็ ค่อนข้างที่จะ เข้ากับกำแพง มากกว่า เหล็กตัวนี้นะครับนี่เรียบร้อย อีกอันนึงด้านหน้าไปเอาไปทำไหม
มันโดดลงมาจากข้างบนนี่
อะไรนะเมย์
นู่นอ่ะข้างกล่องตรงนู้นอ่ะ
งู อ๋องูเขียวเหรอ
หนูก็ว่าอะไรตกหนูนึกว่าพี่อยู่แถวนี้ ยังไม่ตกใส่หัวหนู
ตัวเดิมอีกแล้ว ตัวนี้มาประจำเลย FC ครับ
เปิดมาปุ๊บแล้วมันก็ตกลงมาลงพื้น
เปิด
แล้วมันก็เรื่อยๆ
ไป ไป น่าจะ
นี่โยนใส่มันมันก็ไป อ้าว
ไม่ไปเฉยเลย ไป งูตัวเดิมแหละที่ว่า ไปละ เรียบร้อยครับ FC นี่นะครับผมเอาใช้ไม้ไผ่มาทำเป็น ที่ห้อย หลอดไฟนะครับก็เดี๋ยว ผมหาอะไรมามัดเพิ่มความแข็งแรงขึ้นไปอีกครับผม ตอนแรกเป็นเหล็กธรรมดา แต่มันไม่สูงมันได้ประมาณช่วงนี้นะครับผม แต่ทีนี้เนี่ยใช้ไม้ไผ่ตัวนี้เนี่ยมันจะสูงมากแล้วก็ เข้ากับ บ้านด้วยนะครับเข้ากับบ้านด้วย เรียบร้อย เป็นเล็กๆน้อยๆสำหรับวันนี้นะครับผม FC ประมาณนี้ ยิ่งสูงยิ่งสว่างไกลนะครับ FC ถ้าหากว่าเราห้อยถึงแค่ตรงนี้มันก็จะมา รัศมีก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ถ้ายิ่งสูงปุ๊บมันก็จะสว่างถึง ข้างหลังเลยนะครับผมประมาณต้นนู้นก็มีแสง เพราะว่า อีกต้นหนึ่งเนี่ยผมก็ห้อยประมาณนี้แหละสว่างทั่วแทบจะครึ่งพื้นที่ด้านหน้าเลย FC จนแบบว่าไปถึงจนด้านหน้าถนนนะครับตรงนู้นนะ ยังพอมองเห็นแบบ ลำไรลำไรนะผม ดีกว่าไม่ติดสูงซะเลยถ้าไม่ติดสูงเนี่ย มันจะมอง ไม่สว่างไม่ไกลนะครับ เรียบร้อยภารกิจ ก็ ไม้ไผ่ก็เข้ากับกำแพงดีนะครับ พื้นที่ ดีกว่าใช้ ท่อนเหล็กเมื่อกี้ ท่อนเหล็กเมื่อกี้มันดูไม่ค่อย เข้าเท่าไหร่ พอบอกว่าจะให้กินไส้กรอกเอ้ามาจากไหนเนี่ยเตรียมแค่3 อัน <laughs> เม ตัวเนี้ยเขาไม่ได้ชื่อว่าลาเต้นะ
ชื่ออะไร
เขาชื่อว่าหมอก
รู้ได้ไง
พ่อเจ้าของที่อ่ะเจ้าของ หลังบ้านอ่ะที่เป็นเจ้าของ ลาเต้น่ะเขาเรียกว่า
น้องหมอก
มอกมอกมานี่เร็ว มอกมอก
น้องหมอก
เห็นไหมเห็นไหม
หมอกเอ้ยเธอชื่อหมอกเหรอเธอไม่ใช่ลาเต้
เนี่ยรู้จักชื่อ เขาชื่อหมอก นี่นะครับตอนแรกใครมานะเมย์
ตอนแรกมีแต่ชูก้าชูก้าครับ
ชูก้ามาตัวเดียวนะครับผม
พอเมย์บอกว่าพี่เน่งเอามาให้สักชิ้นหนึ่งปุ๊บมาจากไหนก็ไม่รู้
เดินมาเลยเหมือนโอ้บอกให้นั่งนั่งก่อน ชูก้านั่งก่อน ชูก้านั่ง นี่ ลา <coughs> นั่งก่อนนั่งก่อน
<laughs>
นั่งก่อนเห็นไหมลาเต้นั่งแล้ว นั่ง
ให้ลาเต้ก่อนเลยลาเต้นั่ง
นั่งก่อน นั่ง นั่งก่อน
นั่งแล้ว
ลาเต้ปากแปรนั่งลง นั่ง
โอ้โหชีต้าชีต้านั่งเรียบร้อยมากเลยอ่ะ
ดูเพื่อนเขานั่งหมดแล้วนั่ง
ชีต้านั่งเรียบร้อยมากเลยค่ะ
นั่งลง นั่ง
อาชีต้านั่ง
อ๋อครบโอเค
กลัวกลัวพ่อไม่เห็นชีต้าเลยมานั่งตรงนี้
<laughs>
ลาเต้
ครบละ
คนละชิ้นพอให้ไปเยอะแล้วตอนเย็นน่ะ
คนละชิ้นพอ ให้เช้าหนึ่งรอบแล้วก็ตอน บ่ายๆรอบหนึ่งแล้วก็ตอนเย็นอีกรอบนึงรู้สึกว่าช่วงเนี้ยปากแปรก็เลยมาเฝ้าผมตลอดเลย
<laughs> กินเก่ง
หมดแล้วไปนอน
ไปนอนไป
go home go sleep
กูดไนท์นะเด็ก
good night.
ๆหมดแล้ว หมดแล้ว